ผมร่วง ผมบาง Polyphos EX ตัวนี้ มั่นใจสุดๆเลยค่ะว่าไม่มีผมร่วงให้เห็นอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ วันนี้บีมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของผมนะคะ บีมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของผมมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ผมร่วง ผมบาง ลามมาจนถึงหัวล้านนะคะ ก็คือจะเห็นแบบเป็นจุดๆขาวๆตรงกลางศีรษะ หรือว่าตรงเป็นช่วงแบบต้นหน้าผากแบบนี้นะคะ ซึ่งตัว Polyphos EX ที่ได้ใช้อะค่ะ ก็ได้ดูจากรีวิวมาจากที่ต่างๆด้วยนะคะ ก็เลยมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Polyphos EX ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในเอเชียด้วยนะคะ ช่วงแรกที่ใช้ไปประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ก็เริ่มเห็นผล ในช่วงแรกก็จะเห็นว่ามีผมเริ่มขึ้นนะคะ เหมือนแบบเป็นรูปผมเริ่มขึ้นบางๆ ยังไม่ได้ค่อยชัดมากเท่าไหร่ ซึ่งคนใกล้ตัวบีมเนี่ยก็มีทักบ้าง อย่างเช่นแบบช่างทำผมประจำตัว หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็จะทักว่าไปทำอะไรมา ทำไมดูผมหนาขึ้น แล้วก็ช่วงตรงหน้าผาก หรือว่าจะเป็นช่วงแบบตรงกลางศีรษะที่มันเป็นขาวๆอะค่ะ มันก็จะมีแบบว่าลูกผมขึ้นมานะคะ เราก็รู้สึกแบบ มั่นใจมากขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ต่อเนื่องมาเช้าเย็นทุกวันค่ะ หลังอาบน้ำนะคะ ใช้มา 4 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้มั่นใจมาก แล้วก็เวลากวาดพื้นบ้านเนี่ย มั่นใจสุดๆเลยค่ะ ว่าไม่มีผมร่วงให้เห็นอีกแล้วนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง LINE นะคะ Line แอด มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ @polypose-ex หรือว่าจะเป็นทาง Facebook Page Polyphos EX สเปรย์ปลูกผมรางวัลโนเบล บีมก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ได้ใช้ Polyphos EX ตัวนี้เนี่ย ใช้แล้วก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง เห็นผลในช่วงกี่เดือนนะคะ ต้องบอกกันว่าสภาพผมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เห็นผลเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลา 2 เดือน หรือว่า 2 สัปดาห์ก็อาจจะเห็นผลแล้ว ยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ